สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับสนามหญ้าอีกครั้งนะครับ พอดีนะครับมีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่ติดตามมาจากที่ผมได้วางเรื่องราวเกี่ยวกับสนามหญ้าไว้ในพันทิปนะครับผมว่าที่บ้านของเขานะครับ มีปัญหาเรื่องสนามหญ้าเหลืองนะครับ เกี่ยวกับสาเหตุอะไรนะครับผมก็ส่งรูปมาให้ดูเหมือนกันครับว่าสนามหญ้าที่บ้านนั้นเหลือง และก็ให้เหตุผลว่าก็รดน้ำให้น้ำตามปกติ แต่ว่าทำไมสนามหญ้าไม่เขียวนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสาเหตุนะครับ ที่นะครับทำให้หญ้าเหลืองนะครับและไม่สวยนะครับที่ได้พบได้เจอนะครับพูดแบบสั้นๆนะครับก็คือสามอย่างนะครับ ที่มีสาเหตุหลักๆก็คือนะครับหนึ่งก็คือขั้นตอนแรกของการปูหญ้านะครับถ้าหากเราเตรียมดินไม่ดีนะครับดินที่เราใช้สำหรับปูสนามหญ้าหรือทำสนามหญ้านะครับเป็นดินที่ไม่ค่อยดีอาจจะเป็นดินเหนียวหรือเป็นดินลูกรังนะครับที่เขาเอามาถมที่ตอนสร้างบ้านแล้วเรานะครับไม่ได้ลงดินดำดินร่วนปนดินทรายหรือดินหน้าดินดีๆลงทับอีกชั้นนะครับผมการเตรียมดิน ตอนปูหญ้าตั้งแต่ครั้งแรกสำคัญนะครับถ้าหากดินที่เราปูหญ้านะครับมันเป็นดินไม่ดีนะครับผมเราปูหญ้าช่วงแรกนะครับหญ้าอาจจะดูเขียวดูสวยนะครับ แต่พอผ่านไประยะนานๆนะครับดินพวกนี้นะครับโครงสร้างของมันนะครับมันไม่ได้กักเก็บธาตุอาหารในดินมันไม่ค่อยมีจุลินทรีย์มีธาตุอาหารในดินอยู่แล้วนะครับระยะยาวนะครับที่เราปูหญ้าไปนะครับก็จะทำให้อาหารนะครับที่มีให้กับหญ้าของเรานะครับมันมีน้อยนะครับผมก็จะทำให้มีปัญหาหญ้าเหลืองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับต่อมานะครับอีกหนึ่งสาเหตุก็คือการให้น้ำนะครับ การให้น้ำบางทีเรารดน้ำนะครับเราคิดว่าเรารดน้ำดีแล้วชุ่มแล้วนะครับบางทีนะครับเราอาจจะรดน้ำผิดวิธีนะครับผมการรดน้ำในการฉีดสายยางนะครับถ้าหากเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับมันอาจจะไม่สม่ำเสมอและไม่ทั่วถึงนะครับ สอง เวลาของการรดน้ำนะครับการให้น้ำหญ้านะครับเวลาที่เหมาะและดีที่สุดคือช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็คือประมาณช่วงเจ็ดโมงแปดโมงประมาณนี้ครับนี่เป็นช่วงเวลาในการให้น้ำสนามหญ้าที่ดีที่สุดนะครับแต่บางคนนะครับอาจจะมารดน้ำในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะครับ คือขบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ พืชนะครับจะเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนเช้า ถ้าเรารดน้ำตั้งแต่ตอนเช้านะครับ พืชหรือสนามหญ้าของเรานะครับ ก็จะนำไปใช้ในขบวนการสังเคราะห์แสงตั้งแต่ช่วงกลางวันเลยนะครับ และถ้าหากบางคนนะครับนำซ้ำมาลดซ้ำในตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเนี่ยหญ้าจะไม่ค่อยนำน้ำไปใช้ในขบวนการสังเคราะห์แสงแล้ว และก็จะทำให้น้ำนะครับมันท่วมขัง และถ้าเกิดไม่ระบายดีๆนะครับ อากาศมืดแล้วนะครับผมก็อาจจะทำให้มีปัญหาพวกเชื้อราตามมาด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่อาจจะเป็นไปได้นะครับ ที่ทำให้สนามหญ้าท่านมีปัญหานะครับ ต่อมานะครับอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ บางคนนะครับ ปูหญ้าแล้วอยากมีสนามหญ้า แต่อยากประหยัดเงินนะครับ ประหยัดเงินก็คืออะไรครับ รอให้หญ้ายาวเยอะๆ พอยาวเยอะๆแล้วตัดทีเดียวนะครับ ตัดทีเดียวแล้วก็ตัดสั้นเลยนะครับ การตัดหญ้าที่ผิดวิธีและผิดเวลานะครับ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้สนามหญ้าไม่สวย แล้วก็สนามหญ้าก็จะเหลืองด้วยนะครับ ถ้าท่านปล่อยให้หญ้ามันยาวเกินแล้วตัดสั้นนะครับ มันจะเห็นแต่ตอนะครับ พอมันเหลือแต่ตอนะครับ แสงแดดที่ส่องลงมานะครับ มันก็จะทำให้หญ้านะครับ มันเหลืองนะครับผม แค่เราตัดเสร็จในช่วงแรกนะครับ พวกหญ้าที่มันอยู่ข้างล่าง พวกตอ พวกลำต้นมันอยู่ข้างล่างนะครับ มันยาว พอใบมันยาวเกินไปใช่ไหมครับ แสงมันส่องไม่ถึงข้างล่างแล้ว พอเราตัดใบออกปั๊บ มันจะเห็นตอเป็นสีเหลืองเลยนะครับ พอมันเป็นสีเหลืองปั๊บ มันโดนแดดส่องลงมาฟาดอีกทีนะครับ มันก็จะทำให้สนามหญ้าของเรานะครับ ดูเหลืองไม่สวยเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับ ท่านต้องดูนะครับ เช็คระยะเวลาในการตัดหญ้าให้ดีนะครับผม เวลาในการตัดหญ้าให้ดีนะครับ ในช่วงเวลานะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ถ้าหากเป็นช่วงฤดูหนาวหรือฤดูร้อนนะครับ ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วันนะครับ ประมาณนี้ครับ สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ประมาณอยู่ช่วงเรทนี้นะครับ เพราะว่าช่วงฤดูพวกนี้นะครับ แสงแดดและอากาศหนาวอะไรพวกนี้มันจะทำให้พืชสนามหญ้ามันเจริญเติบโตช้าหน่อยนะครับ มันจะไม่ยาวเร็วนะครับ แต่ถ้าหากเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ หญ้ามันจะยาวเร็วนะครับ เราก็จะล่นระยะเวลาในการตัดหญ้าลงมานะครับ อาจบางทีอาจจะเหลือแค่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า วันนะครับ เพราะว่าหญ้ามันจะยาวเร็ว เพราะว่ามันได้รับน้ำฝนที่เยอะขึ้นนะครับผม ดังนั้นนะครับผมดูดีๆนะครับ ระยะเวลาในการตัดหญ้า อย่าให้หญ้ายาวจนเกินไปนะครับ ถ้าหญ้ายาวจนเกินไปแล้วตัดออกมาหญ้าจะเหลืองนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผมครับ ต่อมานะครับวิธีแก้ปัญหานะครับจากสาเหตุที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือตอนแรกนั้นถ้าหากเราคิดว่าเราเตรียมดินเราไม่ได้เตรียมดินที่ดีพอไม่ได้จัดหาดินดำหรือหน้าดินที่เป็นดินร่วนปนดินทรายที่ดีพอนะครับในการเตรียมดินก่อนที่เราจะปูหญ้านั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับ ทำการนะครับค่อยๆปรับสภาพดินของเรานะครับก็คือหลังตัดหญ้านะครับทุกครั้งนะครับเวลาเราตัดหญ้าเสร็จปั๊บนะครับให้นะครับ เพิ่มปริมาณการใส่ปุ๋ยเป็นพวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมแล้วก็เอามาผสมคลุกเคล้ากับทรายละเอียดก็ได้นะครับค่อยๆหว่านทุกครั้งนะครับตามอัตราส่วนที่ผมได้กล่าวไปในคลิปครั้งก่อนนะครับผมก็ใส่อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับระหว่างปุ๋ยหมักนะครับกับทรายนะครับผมใช้ประมาณนะครับห้ากิโลนะครับผมจะใช้ต่อพื้นที่หญ้าประมาณ สี่ถึงห้า ตารางเมตรนะครับก็ประมาณเกือบตารางเมตรละเกือบถึงหนึ่งกิโลนะครับเวลาใส่ปุ๋ยหมักกับทรายนะครับทำไมผมต้องแนะนำใส่ตอนหลังตัดหญ้านะครับเพราะว่าเวลาหลังจากที่เราตัดหญ้านะครับหญ้ามันจะสั้นครับเวลาเราใส่พวกปุ๋ยหมักทรายละเอียดอะไรเข้าไปเสร็จเรียบร้อยใช้ไม้กวาดนะครับกวาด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 นะครับมันก็จะไหลเข้าไปตามซอกสนามหญ้านะครับแล้วปุ๋ยหมักพวกนี้นะครับจะค่อยๆไปฟื้นฟูปรับสภาพดินทำให้ดินเราดีขึ้นนะครับหรือถ้าไม่งั้นนะครับบางทีนะครับถ้า หากคิดว่าดินของท่านเป็นดิน ที่มันไม่ค่อยดีหรืออาจจะเป็นดินเปรี้ยวดินเป็นกรดนะครับก็ลองค่อยๆใส่ปูนขาวนะครับโรยปูนขาวบางๆเข้าไปนะครับเพื่อให้ปูนขาวนะครับช่วยปรับสภาพค่า พี เอช ของดินนะครับให้มันขึ้นมาที่เป็นค่า พี เอช ที่ปานกลางผมปูนขาวนะครับนอกจากจะช่วยปรับสภาพของดินแล้วนะครับยังช่วยนะครับป้องกันกำจัดเชื้อโรคเชื้อราบางตัวนะครับผมก็ค่อยๆใส่ไปอย่าไปใส่ทีเดียวนะครับเพราะว่าการแก้ปัญหาเรื่องสภาพดินนะครับมันจะต้องใช้เวลานะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสภาพดินที่ทำให้หญ้าของท่านมันไม่สวยนะครับผมก็ค่อยๆใส่ไปใส่ทุกครั้งหลังจากที่เราตัดหญ้านะครับที่ผมแนะนำไปนะครับและนะครับ ต่อมาต่อเนื่องก็คือช่วงเวลาของการตัดหญ้านะครับต้องแก้ไขนะครับท่านอย่าไปปล่อยให้หญ้ามันยาวจนเกินไปนะครับบางคนเอาให้คุ้มนะครับจ้างเขามาตัดเสียดายตังค์นะครับเอาให้ยาวสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็มาตัดทีเดียวจะได้ประหยัดเงินนะครับถ้าท่านคิดอย่างนั้นนะครับสนามหญ้าของท่านจะไม่สวยนะครับท่านจะต้องตัดแบบพอดีพอดีนะครับอย่าสั้นจนเห็นตอนะครับต้องเหลือปลายยอดหญ้าไว้บ้างนะครับผมความยาวของหญ้านะครับหลังจากตัดแล้วควรจะอยู่ที่ประมาณนะครับ สามถึงสี่ เซนนะครับกำลังดีนะครับผมหากเราปล่อยยาวไปแล้วนะครับเราตัดครั้งแรกมันสั้นนะครับก็แล้วไปนะครับแต่ครั้งต่อไปนะครับอย่าให้มันยาวเกินนะครับ ต้องกระชับระยะเวลาลงมาให้สั้นลงอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อตัดหญ้าให้มันพอดีนะครับและหญ้าของท่านนะครับมันจะค่อยๆสวยแทงยอดออกมาเขียวสวยงามนะครับผมอันนี้คือการแก้ปัญหาเรื่องอาการตัดหญ้านะครับที่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้หญ้าของท่านเหลืองและไม่สวยนะครับและอีกหนึ่งสาเหตุต่อมาก็คือช่วงเวลาในการรดน้ำนะครับหากท่านนะครับรดน้ำผิดเวลานะครับก็ให้กลับมาแก้ปัญหาด้วยการรดน้ำพยายามรดน้ำนะครับให้ถึงนะครับ การเช็คง่ายๆหากท่านไม่มีระบบสปริงเกอร์ครับท่านฉีดใส่ยางรดน้ำสนามหญ้าท่านลองเอามือไปจิ้มที่ดินดูนะครับหากท่านว่าท่านฉีดรดน้ำแล้วนะครับลองมือไปแตะดูนะครับโอ้โหดินยังแข็งนะครับน้ำยังซึมไม่ผ่านดินลงไปหารากหญ้านะครับแสดงว่าท่านรดน้ำยังไม่ถึงดีนะครับบางคนรดน้ำนะครับคิดว่าฉีดฉีดฉีดเรียบร้อยคือหญ้าได้น้ำแล้วก็คือจบมันไม่ใช่นะครับการรดน้ำต้องพอดีนะครับอย่าให้เกินมากนะครับเวลารดน้ำสนามหญ้าท่านก็ฉีดรดจนชุ่มพอชุ่มท่านก็เช็คง่ายๆครับก็เอามือเราเนี่ยครับไปจิ้มดูที่ดินที่ตรงสนามหญ้าอยู่นะครับถ้าดิน ที่บริเวณโคนต้นหญ้านะครับมันชุ่มดีแล้วนะครับก็พอนะครับไม่ไปลดไม่ต้องไปลดเยอะมากนะครับถ้าลดเยอะมากจนน้ำเหลือและท่วมขังก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเชื้อราเชื้อโรคติดตามมาอีกนะครับผมนี่ก็เป็นสาเหตุคร่าวๆนะครับที่ผมจะมาตอบคำถามว่าทำไมสนามหญ้าบ้านมีปัญหาเรื่องเหลืองนะครับไม่สวยงามนะครับการแก้ปัญหาด้วยการใส่ปุ๋ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่จะต้องเอามาช่วยนะครับบางทีธาตุอาหารที่เราให้ไปมันไม่ถึงนะครับเราก็ต้อง อาจมาใช้ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนที่จะทำให้ใบสีเขียวนะครับมาช่วยเพิ่มนะครับในการให้ปุ๋ยนะครับในส่วนของปุ๋ยเคมีนะครับแต่ก็ไม่ควรให้บ่อยเกินไปนะครับเพราะปุ๋ยเคมีมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับผลตกค้างจากการใช้ปุ๋ยเคมีบ่อยๆนะครับก็จะทำให้โครงสร้างของดินเสียเหมือนกันนะครับผมดังนั้นนะครับทุกอย่างต้องพอดีพอเหมาะนะครับอย่ามากและน้อยเกินไปนะครับก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำลองไปใช้ดูก่อนนะครับคลิปนี้มาแนะนำนะครับการแก้ปัญหาเรื่องหญ้าเหลืองนะครับผมก็มาแนะนำตามประสบการณ์ที่ได้เจอมานะครับหากนะครับใครมีไอเดียมีเทคนิคอะไรก็ลองนำเสนอกันมานะครับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผมลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ